ครับ
แล้วศพนี้ปืนไทยประดิษฐ์อยู่ไหนครับ
ตัดเสียงตัวยาว
ประชาสัมพันธ์หน่วยมาเอามา ป้ายได้เลยนะครับ มันเป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันทั้งหมดครับ ไม่ ไม่
ล้อมจะตี
ก็ประมาณ ในขั้นต้นนะครับ ในขั้นต้นนะฮะเดี๋ยวทาง หน่วยคงจะต้อง นับจำนวนแล้วก็ส่งให้ทางพนักงานในพื้นที่ต่อก็ประมาณสองแสนก็รวมประมาณสี่แสนเมตรนะครับ ตามนโยบายทั้งในเรื่องของซีล ชายแดนที่ได้ในการที่จะป้องกัน ผู้ที่ลักลอบลำเลียงยาเสพติด เข้าไปสู่พื้นที่ต่อไปก็ฝากทาง สื่อมวลชนหรือว่าทาง ปกครองหรือว่าในพื้นที่ถ้า พบเบาะแสหรือว่า มีข่าวสารก็ขอให้แจ้งหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ทหารหรือว่าตชดหรือว่า